ครับสวัสดีครับพบกับผมทอมเมืองกาญจน์นะครับผมกับ วิดีโอพระเครื่องนะครับผมก็วันนี้กับ อากาศร้อนๆนะครับทำคลิปนะครับบริเวณด้านหน้าของบ้านนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมนำเสนอนะครับ พระปิดตานะครับพระปิดตานะครับ พระปิดตาชื่อว่าพระปิดตานะครับ สารพัดดีนะครับแช่น้ำมนต์นะครับของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับแห่งสำนักสุสานไตรลักษณ์นะครับจังหวัดลำปางนะครับรุ่นนี้ชื่อว่ารุ่นพุทธคุณนะครับผมอันนี้เป็นพระปิดตานะครับ ที่ถูกแช่นะครับน้ำมนต์นะครับก็เดี๋ยวดูองค์พระนะครับ เดี๋ยวรอกล้องโฟกัสอ่ะ นี่กล้องโฟกัสแล้วนะครับ พระก็จะมีคราบนะครับที่เกิดจากการแช่น้ำมนต์นะครับ เกิดจากการแช่น้ำมนต์นะครับเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับด้านหลังก็จะมี นะครับเป็นโค้ดนะครับผมแล้วก็มี ตัวอักขระนะครับ ด้านใต้ฐานนะครับเดี๋ยวรอโฟกัสก่อนด้านใต้ฐานนะครับเขียนว่าสิบสองนะครับสคนะครับสามแปด นะครับผมก็พิธีจัดสร้างพระปิดตารุ่นนี้นะครับก็จะถูกจัดสร้างเมื่อนะครับวันที่นะครับสิบสองสิงหาคมนะครับสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ ด้านหน้าใต้ฐานนะครับจะมี ข้อความนะครับเขียนว่าเกษมเขมโกนะครับผมก็เป็นชื่อขององค์หลวงพ่อเกษมนั่นเองนะครับผมก็ หลวงพ่อเกษมนะครับ ท่านเป็นพระเกจินะครับที่มีลูกศิษย์ลูกหานะครับ เคารพนะครับเคารพศรัทธานะครับทั่วประเทศนะครับ ก็มี ลูกศิษย์ลูกหาทุกระดับชั้นนะครับทุกระดับชั้นนะครับ ดาราก็มีนะครับนักแสดงนักแสดงตลกก็มีนะครับผมนี่ครับ ผมเปิดไฟใส่สาดเข้าไปนะครับจะเห็นเลยนะครับผม เป็นพระปิดตานะครับมียันตรงกลางแล้วก็บริเวณ ด้านหลังนะฮะคราบก็เป็นคราบที่เกิดจาก นะครับการแช่น้ำมนต์นั่นเองนะครับผม ขนาดนะครับขนาด เป็นอ่าเป็นพระปิดตาขนาดเล็กนะครับผมขนาดกว้าง หนึ่งจุดศูนย์ เซนติเมตรสูงประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับซึ่งเป็นพระที่ สุภาพสตรีนะครับท่านผู้หญิงหรือว่า เด็กนะครับเด็ก นะครับที่มีอายุยังไม่เยอะนะครับ นิยมนะครับนิยมแขวนขึ้นบูชานะครับแขวนขึ้นบูชากับคอนะครับผมซึ่งมี น้ำหนักไม่มากนะครับผมแล้วก็ขนาดกระทัดรัดนะครับอีกทั้งพุทธคุณนะครับพุทธคุณของพระปิดตา นะครับสารพัดดีนะครับ แช่น้ำมนต์นะครับรุ่นพุทธคุณนะครับ ก็จะ ดีนะครับทุกๆด้านนะครับผม ด้านเมตตามหานิยมนะครับโชคลาภนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนี้ มีประสบการณ์นะครับ เล่าขานกันแล้วรุ่นนี้นะครับ ยังเป็นพระนะครับในราคาที่ยังไม่สูงมากนะครับเป็นพระที่ มีราคายังไม่สูงมากนะครับแต่ว่าพุทธคุณนี่คือ สุดนะครับสุดโต่งจริงๆพุทธคุณสุดโต่งจริงๆนะครับถือว่าสุดยอดมากๆนะครับสุดยอดมากๆดูครับ เป็นคราบนะครับในการแช่น้ำมนต์นะครับผม มีเรื่องเล่านะครับ พระที่เกิด จากการแช่น้ำมนต์มาแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่สบายนะครับให้ นะครับ ทำการอธิษฐานนะครับขอกับ องค์พระเกจินั้นๆที่สร้างพระรุ่นแช่น้ำมนต์นะครับผมก็ เอาไปแช่น้ำนะครับแล้วก็ เราอธิษฐานนะครับกล่าวนโมสามจบนะครับแล้วก็ กล่าวบทพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้าแล้วก็บทพระคาถาของ ประจำประประจำของพระเกจินั้นๆนะครับเอาไปแช่ ในน้ำนะครับเอามาดื่มนะครับเอามาดื่มนะครับ แก้โรคนะครับแก้โรคต่างๆที่เราเป็นนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าแล้วแต่ นะครับความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับผม ก็พระปิดตานะครับพระปิดตานะครับก็เป็นที่ประจักษ์กันอยู่แล้วว่า ครั้งอดีตกาลนะครับพระปิดตาก็คือพระความปฏินะครับหรือว่าพระสังกัจจายนะนั่นเองนะครับเป็น หนึ่งในลูกศิษย์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับที่ มีรูปกายนะครับ สวย ใช้คำว่าสวยงดงามนะครับมีรูปกายที่งดงามนะครับแล้วก็เป็น พระที่ เด่นเรื่องด้านโชคลาภนะครับด้านโชคลาภเป็นพระแห่งความสำราญนะครับพระ ความตินะครับพระสังกัจจายนะหรือว่าพระปิตาที่ปัจจุบันเราเรียกกันนั่นเองนะครับ ก็จะ เด่นเรื่องนะครับเมตตามหาเสน่ห์แล้วก็โชคลาภนะครับเป็นหลักเลยเป็นหลักเลยนะครับ ก็นี่ครับ มีข้อความเขียนว่าเกษมเขมโกนะครับ ก็รุ่นนี้ยังทันหลวงพ่อเกษมนะครับท่านปลุกเสกนะครับผมรุ่นนี้ยังทันนะครับผมเป็นพระอีกหนึ่งรุ่นนะครับขององค์หลวงพ่อเกษมนะครับที่สามารถจับต้องได้นะครับที่สามารถจับต้องได้นะครับราคาก็ ยังไม่ได้ไปไกลมากนะครับแต่ว่าอนาคตนี่ คงจะ ไปไกลนะครับไปไกลแน่ๆนะครับก็ช่องของผมเองก็ ไม่ได้พูดถึงพระโดยการเน้นราคานะครับเน้นพุทธคุณนะครับของพระมาเป็นหลักนะครับเน้นพุทธคุณของพระมาเป็นหลัก แล้วก็ให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆนะครับที่ ได้รับชมคลิปนะครับมีโอกาสนะครับมีโอกาสนะครับในการเช่าหาบูชานะครับพระ ที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับอย่างพระปิดตานะครับสารพัดดีนะครับแช่น้ำมนต์ของหลวงพ่อเกษมเขมโกนี้นะครับ เดี๋ยวเรากล้องโฟกัสก่อนนะครับกล้องผมไม่ค่อยจับอ่าหากเพื่อนๆนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับที่จะติดต่อนะครับเช่าหาบูชากับผมนะครับโทรมาพูดคุยได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า สามนะครับ เก้า แปด สอง ห้า สาม สามนะครับย้ำอีกทีศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า แปด สอง ห้า สาม สาม นะครับ นะครับ ชื่อ ผมก็คือชื่อทอมนะครับ ชื่อทอมเป็นคนเมืองกาญนะครับ เรียกว่าทอมเมืองกาญก็ได้นะครับ หรือว่าท่านไหนอยากจะขอดูรูปพระนะครับ ก็แอดไลน์ได้ตามเบอร์ตะกี้เลยนะครับ ก็เบอร์เดียวกันก็คือ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า แปด สอง ห้า สาม สาม นะครับ นี่คือ ไอ ดี ไลน์ของผมนะครับ ก็จะขึ้นชื่อโปรไฟล์ว่าทอมเมืองกาญนะครับ ก็ยินดีนะครับที่จะได้ ร่วมพูดคุยนะครับกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆนะครับสำหรับผู้ที่กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งไว้นะครับ ขอขอบคุณด้วยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับ มาตลอดนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ผมจะจากไป กับพระปิดตานะครับ สารพัดดีนะครับ ชื่อเป็นมงคลมากนะครับ พระปิดตาสารพัดดีนะครับ แช่น้ำมนต์นะครับ ขององค์หลวงพ่อเกษมนะครับ เขมโกนะครับ แห่งสุสานไตรลักษณ์นะครับ จังหวัดลำปางนะครับ ซึ่งเป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงนะครับ ทราบ โดยทั่วกันว่า ท่านนะครับมี คุณงามความดี ท่านมีวิชาแก่งกล้านะครับ เพียงใดนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาก็ จะ รู้กันดีนะครับ ในใน ในแวดวงของกลุ่มลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อเกษมนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กับพระปิดตารุ่นนี้นะครับ เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับ ที่แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ เก็บเช่าหาบูชานะครับ ก่อนที่ราคาจะขยับขึ้นนะครับ อย่าได้ มีประโยคนะครับ เหมือนผมเลย รู้งี้ รู้งี้นะครับ รู้อย่างนี้เก็บตั้งแต่แรก รู้อย่างนี้ รู้อย่างนี้ตอนนั้นนะครับ หลายๆ พระเลยครับ ผมก็ จะเป็นคำนี้ครับ รู้อย่างนี้เก็บตั้งแต่ตอนนั้น รู้อย่างนี้เก็บตั้งแต่ ตอนนั้นแล้วอะไรประมาณนี้ครับ สุดท้ายก็ราคาไปไกลก็แทนที่จะได้ราคาที่ ต่ำกว่านะครับ กลับกลายเป็น ต้องมา ชดเชยนะครับ โดยราคาที่สูงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้จากไปก่อนแล้วกันนะครับ กับพระปิดตาสารพัดดีนะครับ แช่น้ำมนต์นะครับ ของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับผม เป็นไงครับ เดี๋ยวให้ดู เวลาโฟกัสไม่จับ ผมก็ จะรู้สึกแบบ หงุดหงิดหงุดหงิดหน่อย โอเคครับ นี่อ่าสวยงาม นะครับ มีโค้ดพร้อมนะครับ ตอก วันที่นะครับ จัดสร้างนะครับ ชัดเจนนะครับ ชัดเจน พร้อมกล่องนะครับ ถ้าท่านใดบูชาพร้อมกล่องนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้จากไปก่อนครับ สวัสดีครับ